เคยไหม เคยรู้สึกว่าทำไมชีวิตเราถึงเป็นแบบนี้ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดกับใคร แต่กลับต้องเจอเรื่องแย่ๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือบางที คนที่ทำไม่ดีต่อเรากลับสบายดีอยู่ทุกวัน ในใจเราจึงอดสงสัยไม่ได้ว่า ชีวิตนี้มีกรรมจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะค่อยๆ พาใจไปฟังคำตอบ ด้วยหลักธรรมะที่ลึกซึ้งแต่เรียบง่าย ให้เข้าใจว่า กรรมที่แท้จริงคืออะไร และเราควรใช้มันอย่างไรให้ชีวิตดีขึ้น 1. กรรมคืออะไรในทางพุทธศาสนา คำว่า กรรม แปลว่า การกระทำ ในพุทธศาสนา กรรมไม่ได้หมายถึงเวรกรรมลึกลับหรือคำสาปจากฟ้า แต่หมายถึงสิ่งที่เราทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย คำพูดทางวาจา ความคิดในใจ และสิ่งเหล่านี้จะส่งผลออกมาตามเหตุที่เราทำไว้ พุทธศาสนาเน้นว่า เราคือผู้สร้างกรรม และเราคือผู้รับผลของกรรมเอง ไม่มีใครลงโทษ ไม่มีใครให้รางวัล 2. เหตุผลที่ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน หลายคนสงสัยว่าทำไมบางคนเกิดมารวย บางคนเกิดมายากจน บางคนมีครอบครัวดี บางคนกลับโดดเดี่ยว คำตอบอยู่ที่กรรมเก่าและกรรมใหม่ กรรมเก่าคือสิ่งที่เราทำไว้ในอดีตชาติ หรือในอดีตของชาตินี้ ส่วนกรรมใหม่คือสิ่งที่เราทำในปัจจุบัน เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ปลูกไว้ในวันวาน จะงอกออกมาเป็นผลในวันนี้ แต่เมล็ดที่เราปลูกวันนี้ก็จะเป็นผลในวันหน้า ดังนั้นชีวิตที่เราเจออยู่ทุกวันนี้ อาจเป็นผลจากกรรมที่เราสร้างไว้เมื่อวาน หรือแม้กระทั่งในอดีตชาติที่ลืมไปแล้ว 3. ชีวิตมีกรรมจริงไหม ดูจากอะไร ดูจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น เกิดมาในครอบครัวแบบไหน หน้าตาเป็นอย่างไร ได้โอกาสหรือไม่ได้โอกาสบางอย่างในชีวิต สิ่งเหล่านี้คือผลของกรรมเก่าที่ทำให้ชีวิตเริ่มต้นไม่เหมือนกัน แต่กรรมใหม่คือสิ่งที่เรากำลังสร้างทุกวัน เป็นสิ่งที่พาเราเดินต่อไป ว่าจะสูงขึ้นหรือตกต่ำลง ดังนั้นแม้จะเริ่มไม่ดี แต่ถ้าทำกรรมใหม่ดีๆ ชีวิตก็เปลี่ยนได้ 4. ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกรรม หลายคนคิดว่า กรรมคือการลงโทษ ทำดีต้องได้ดีทันที ทำชั่วแล้วไม่โดนอะไร แปลว่าไม่มีกรรม ความจริงคือ กรรมไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่สิ่งที่มาคอยจับผิดหรือแก้แค้นเรา แต่กรรมคือกฎของธรรมชาติที่สอดคล้องกับหลักเหตุและผล เหมือนเราปลูกพริกก็ต้องได้พริก ปลูกมะม่วงก็ต้องได้มะม่วง ไม่มีวันได้กล้วยจากต้นทุเรียน แต่อาจต้องใช้เวลาในการออกผล กรรมบางอย่างให้ผลเร็ว กรรมบางอย่างให้ผลช้า 5. ทำกรรมดีทำไมยังไม่ได้ดี คำถามนี้เกิดขึ้นบ่อย เพราะเรามักอยากเห็นผลทันที แต่ถ้าเข้าใจหลักธรรม จะรู้ว่าทำดีไม่ใช่เพื่อให้ได้สิ่งตอบแทน แต่เพื่อสร้างเส้นทางชีวิตใหม่ เหมือนคนที่ปลูกป่า วันนี้อาจไม่มีร่มเงา แต่ในอีก5 ปีจะมีทั้งร่มเงาและผลไม้ให้เก็บกิน บางครั้งชีวิตเรายังรับผลจากกรรมเก่าอยู่ จึงเหมือนทำดีแล้วไม่ได้ดี แต่ในระยะยาว กรรมดีจะพาชีวิตขึ้นสูงได้เสมอ 6. แล้วจะใช้หลักกรรมให้ชีวิตดีขึ้นได้อย่างไร 1. มีสติรู้ตัวว่าเรากำลังทำกรรมทุกขณะ ทุกการพูด ทุกการคิด ทุกการกระทำล้วนเป็นการปลูกเมล็ดทั้งสิ้น 2. เลือกปลูกแต่เมล็ดที่ดี เช่น ความเมตตา ความซื่อสัตย์ ความเพียร 3. อย่าเสียเวลากับการแก้แค้นหรือจมอยู่กับอดีต เพราะนั่นคือการปลูกเมล็ดร้ายเพิ่มโดยไม่รู้ตัว 4. หมั่นสร้างบุญต่อเนื่อง ไม่ต้องใหญ่โต แค่จิตใจที่คิดดี ทำดี ก็เป็นบุญแล้ว 7. ตัวอย่างจากธรรมะ พระองคุลิมาล องคุลิมานเคยฆ่าคนมากมาย แต่เมื่อได้พบพระพุทธเจ้าก็เปลี่ยนชีวิต หันมาสร้างกรรมดี กลายเป็นพระอรหันต์ แม้จะเคยทำกรรมหนัก แต่เมื่อเปลี่ยนใจและทำกรรมดีอย่างจริงใจ เขาก็พ้นทุกข์ได้ แสดงว่าแม้ใครจะเคยทำกรรมแค่ไหน ชีวิตก็เปลี่ยนได้ถ้าทำกรรมใหม่ 8. กรรมคือครูสอนชีวิต หากเรามองกรรมไม่ใช่โทษ แต่คือครูที่ทำให้เราเรียนรู้ เติบโต และพัฒนา ชีวิตจะไม่หมดแรงง่ายๆ แต่จะกลายเป็นคนที่เข้าใจโลก เข้าใจใจตัวเอง และไม่ท้อแท้กับความไม่ยุติธรรมที่เจอ เพราะเรารู้ว่า ทุกสิ่งมีเหตุและทุกผลล้วนมาจากเหตุ ดังนั้นคำถามที่ว่า ชีวิตนี้มีกรรมจริงไหม คำตอบคือ มีแน่นอน แต่กรรมไม่ได้มีไว้ทำให้เราทุกข์ กรรมมีไว้เพื่อให้เราได้เลือกว่า วันนี้จะปลูกอะไรใหม่ไว้ในชีวิตของเรา จะปลูกเมล็ดของความโกรธหรือความกรุณา จะปลูกเมล็ดของความอิจฉาหรือความเมตตา จะปลูกเมล็ดของความเกียจคร้านหรือความเพียร ทางเลือกอยู่ในมือเราเสมอ แม้จะไม่สามารถควบคุมอดีต แต่เราสามารถเปลี่ยนผลกรรมในอนาคตได้ ด้วยสิ่งที่เราทำในวันนี้ ขอให้ทุกท่านเป็นผู้เลือกปลูกกรรมที่งดงาม เพื่อชีวิตที่สงบ เป็นสุขและพ้นจากทุกข์ทั้งปวง หากท่านรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีคุณค่า ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อร่วมส่งต่อธรรมะเป็นธรรมทาน และเป็นพลังใจให้ทีมงานผลิตเนื้อหาธรรมะต่อไปนะครับ ขออนุโมทนาบุญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจ ธรรมะขุมทรัพย์ทางใจ สวัสดีครับ